โอเค ตอนนี้ตอนที่ 2 นะครับ ก็คือตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง shell หน้าเว็บนี้นะครับ ตรงนี้คือ WordPress ที่เราแฮกมา โอเค เป็น Windows นะครับ แล้วก็เขียนด้วย PHP นะครับ โอเค ตรงนี้ carry ของเราเปิด Terminal ขึ้นมาครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลย cd usr แล้วก็ share ครับ พิมพ์ไปแล้วก็ cd web shell แล้วก็กด ls ดูว่ามีตรงไหนบ้าง ผมจะใช้ PHP นะครับ ก็เนื่องจากตรงนี้เขียน PHP ก็ cd php ls ดู โอเค ผมจะก๊อปไฟล์นี้นะครับ โอเค ก็คือ cp copy ไฟล์นี้ php reverse shell copy ลงไปวางที่ desktop แล้วกัน desktop แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น shell php นะครับ ผมไปวางที่ desktop แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น shell นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อเป็น shell php enter ไปครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ลงไปที่ desktop แล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะย่อไปดู ก็คือตรงนี้นะครับ desktop แล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ ปิดไปเลย แล้วก็เปิด terminal ขึ้นมาใหม่ครับ เราจะไปแก้ไขไฟล์ shell นี้หน่อยนะครับ พิมพ์คำว่า nano แล้วก็ shell php เดี๋ยวขออภัยนะครับ เราต้องเข้า desktop ก่อน โอเค แล้วก็ nano shell php enter ไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาเลย ก็จะเจอตรงนี้นะครับ IP IP คืออะไรล่ะ โอเค สักครู่นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ Terminal ครับ ผมจะ IP ก็คือ lhost ของเรานั่นเอง ตรงไหนล่ะ ifconfig นะครับ แล้วก็มาดู lhost ก็คือตรงนี้ของผม copy มาครับ ทันไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดตรงนี้เรียบร้อยก็ได้ ก็คือเราก็ไปแก้ไขนะครับตรงนี้ paste ลงไปตรงนี้ครับ l port จะเป็นพอร์ตอะไรก็ได้นะครับ ผมจะใช้ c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  โอเค แล้วก็กด exit นะครับ กด Ctrl แล้วก็ x x นะครับ Ctrl x Ctrl x โอเค มันก็จะถามว่าเราต้องการเซฟไหม กด yes นะครับ กด y โอเค กด y นะครับ พอกด y แล้วก็จะขึ้นตรงนี้ คุณจะเขียนด้วยไฟล์นี้ไหม กด enter ไปเลยครับ โอเค พอ enter ไปแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมจะ cat ดูนะครับ cat ก็หมายถึงว่าการอ่านไฟล์นะครับ อ่านไฟล์ shell.php Enter ไปครับ ลองดูว่าเราแก้ไขถูกไหม เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเค แก้ไขถูกเรียบร้อย ทีนี้ผมจะมาลงโค้ดนี้นะครับ ผมจะขอ Copy ก่อน ก็คือ Copy ครับ คลิกเมาส์ค้างนะครับ Copy มันไปก่อน สักครู่นะครับ โอเค Copy ตรงนี้ คลิกขวา Copy ครับ พอ Copy แล้วมาดูตรงนี้นะครับ หน้า WordPress ที่เราแฮกมาได้ ก็คือเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Appearance แล้วก็ Editor นะครับ ตรงนี้ เราสักครู่นะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ 404 หรือเข้าตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมชอบตรงนี้ 404 PHP เข้าไปครับ เดี๋ยวขยายก่อนสักครู่ โอเค พอเข้าไปแล้วจะเห็นหน้านี้นะครับ ผมจะวาง pass ลงไปที่เรา copy มาเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็กดอัปเดตไฟล์ โอเค พออัปเดตมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ อัปเดตเสร็จสิ้นแล้ว เรามาดูตรงที่เราอัปเดตกันนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ WP Content นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับก๊อปตรงนี้มาเลยก็ได้ st 20 15 แล้วก็ 404 .php นะครับ กด enter ไปครับ จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน เดี๋ยวเซฟไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ ตรง query ของเรา ผมจะให้มัน reverse port กลับนะครับ ก็คือพิมพ์ตามผมเลย nc -lvnp port ไหนล่ะ ก็ port 444 ที่เราตั้งไว้ enter ครับ ตอนนี้มันกำลัง listen port นะครับ เรากดใหม่ก็คือ reload ใหม่ โอเคครับ มันก็ได้ connect เข้ามาแล้ว ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้เป็น root นะครับ การทำให้เป็น root ก็มันจะสามารถควบคุมเครื่องเหยื่อได้ทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว who am I ก่อน มันยังไม่เป็น root นะครับ ก็คือเป็น daemon อยู่ โอเค ผมจะสอนให้เป็น root ก็คือเข้า cd etc แล้วก็เรามา cat password ดู pwd pass wd นะครับ enter ไป จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าตรงนี้ดู home robot จะมีอะไรบ้าง cd จุดๆ ก็คือย้อนกลับไปก่อน Pwd ก็คือเราอยู่ส่วนไหนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ส่วนไหนเลย เดี๋ยว cd home ตรงนี้นะครับ home แล้วก็ robot นะ home แล้วก็ cd robot ลอง pwd ดูนะครับ ก็คือเห็นไหมตอนนี้เราอยู่ที่ home แล้วก็ robot แล้ว ผมจะลอง ls ดู โอเค ls แล้วก็จะเจอ 2 ไฟล์นี้นะครับ ผมอยากรู้ว่าไฟล์นี้มันเป็นยังไง ก็ลอง cat ดู cat password จุด ra แล้วก็ขีด md file นะครับ enter ไปครับ ก็จะเจอเป็นรหัสนะครับ username robot แล้วก็เป็นรหัส ตรงนี้คือรหัสที่มันถูก hash เอาไว้นะครับ hash เอาไว้ด้วย md5 นะครับ พอบอกแล้ว ครับผม ตอนนี้เรา copy ไฟล์นี้มาแล้วนะครับ copy มา โอเค แล้วก็เข้าเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวเว็บนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ hashkiller md5 นะครับ โอเค มาเลื่อนตรงนี้นะครับ paste รหัสเราลงไป แล้วก็ตรงนี้ก็ c c c s x นะครับ submit ไปดู โอเค ก็จะได้รหัสเป็นรหัสนี้นะครับ ผมจะก๊อปรหัสนี้ไว้ก่อน ก็คือ copy ไว้ โอเคครับ ต่อมาผมก็จะเข้า robot โอเค พอเข้า robot ตรงนี้ได้แล้ว ผมจะลอง su แล้วก็ robot ดู โอเค ตอนนี้มันบอกว่ามันจำเป็นต้องรันจาก terminal นะครับ โอเคครับ ผมจะใช้สคริปต์นี้นะครับ หากตัวเครื่องมี Python นะครับ มี use แล้วก็ bin แล้วก็ Python นะครับ เราจะใช้ import เข้าไปได้ โอเคครับ เมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ โอเค ผมก็เลยได้เริ่มใหม่นะครับ ก็คือพิมพ์ตามผมไปเมื่อกี้นะครับ ถูกแล้ว โอเค พอพิมพ์สคริปต์นี้นะครับ python -c import pty แล้วก็ตรงนี้นะครับ สคริปต์นี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราลองมา su ดู เอ้ย เรามา su robot ดูนะครับ su robot โอเคครับ มันก็จะถามให้ใส่รหัสนะครับ แล้วก็นำรหัสที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นะครับ กดมาวางตรงนี้ paste ลงไป enter ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมจะ who am I ดู โอเคครับ เป็น robot แล้วนะครับ who am I เป็น robot แล้ว ก็คือมันก็จะได้เป็น root แล้ว เราก็สามารถทำอะไรก็ได้นะครับ เป็นอยู่ในตัวเครื่องเหยื่อแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ลองไปเล่นๆกันดูนะครับ โอเค สมมุติถ้าใครทำได้แล้วก็ส่งมาบอกผมก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ทำไม่ได้ก็สามารถทักทายผมได้นะครับ ในช่อง YouTube โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ